สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาในบทที่ 3 ความรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้นิติบุคคล ก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนภาษีเงินได้นิติบุคคล เราจะต้องรู้ความหมาย หลักเกณฑ์ เงื่อนไขเพื่อใช้ในการคำนวณกำไรสุทธิ นะคะ เพื่อที่เราจะได้เสียภาษีให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาเราจะมาดูคำว่า ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคล เราจะต้องมาแบ่งก่อน ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลมีทั้งหมด 6 ประเภท ประเภทที่ 1 คือ บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยประกอบไปด้วย บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน 2. บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในไทย แบ่งออกดังนี้ 1. บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ ก็คือทั้งหมดเลยเนาะ คือเข้ามาทำกิจการในประเทศไทย กระทำกิจการใดๆที่อื่นรวมทั้งในประเทศไทยด้วย ก็คืออาจจะมีสาขาที่อื่น หรือตั้งเป็นหลักที่อื่น แล้วก็มีสาขาอยู่ในประเทศไทย 3. กระทำกิจการอื่นรวมทั้งในประเทศไทย และเป็นกิจการที่กระทำนั้นเป็นกิจการ ขนส่งระหว่างประเทศ 4. มิได้ประกอบกิจการในไทย แต่ มีเงินได้พึงประเมินหรือได้รับเงินได้พึงประเมินนั่นแหละ ตามมาตราที่ 40 วงเล็บ 2 3 4 5 6 ที่จ่ายจากหรือในไทยนะคะ ก็ต้องดู 5. มิได้กระทำกิจการในไทยโดยตรง แต่มีลูกจ้าง หรือผู้กระทำการแทน หรือผู้มาทำการติดต่อในการประกอบกิจการในไทย ซึ่งก็คือได้รับเงินได้หรือผลกำไรในไทยนั่นเอง 3. กิจการซึ่งดำเนิน การเป็นทางการค้าหรือหากำไรโดยคน 3 กลุ่มนี้ กลุ่มแรกคือรัฐบาลต่างประเทศ กลุ่มที่ 2 คือองค์การของรัฐบาลต่างประเทศ กลุ่มที่ 3 คือนิติบุคคลอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ต่อมาประเภทที่ 4 คือกิจการร่วมค้า กิจการร่วมค้ามีร่วมหลายแบบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทกับบริษัท บริษัทกับห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกับห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล บริษัทและหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเป็น 3 นะ บริษัท ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล แล้วก็บุคคลธรรมดา ต่อมาบริษัท และหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกับคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคล ต่อมาบริษัทและหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกับห้างหุ้นส่วนสามัญ และสุดท้ายของกิจการร่วมค้าก็คือบริษัทและหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลกับนิติบุคคลอื่น ประเภทที่ 5 คือมูลนิธิหรือสมาคมที่ประกอบกิจการซึ่งมีรายได้ แต่ไม่รวมหมายถึงมูลนิธิหรือสมาคมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกำหนดให้เป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศล และสุดท้ายประเภทที่ 6 ก็คือ นิติบุคคลที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีและประกาศเป็นพระราชกิจจานุเบกษาให้เป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามประมวลรัษฎากร ข้อสุดท้ายเหมือนว่าเหมือนประกาศเพิ่มเอาไว้หรือตัดเพิ่มไว้ว่าใครที่นอกเหนือจากประกาศที่มีใน 5 ประเภทนั้นก็จะต้องมาอยู่ในประเภทที่ 6 นะคะ ต่อมาเรามาดูบ้างว่านิติบุคคลที่ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้มีใครบ้างนะคะ มีอยู่ 5 อันก็คือ 1. บริษัทหรือนิติบุคคลตามข้อผูกพันที่ประเทศไทยมีอยู่ตามสัญญาว่าด้วยความร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือทางเทคนิคระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลต่างประเทศ 2. บริษัทจำกัดที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมการลงทุน 3. บริษัทจำกัดหรือนิติบุคคลที่มีสภาพเช่นเดียวกับบริษัทจำกัดซึ่งตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยหรือกฎหมายต่างประเทศได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลตามพระราชบัญญัติภาษีเงินได้ปิโตรเลียมไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยหรือตามกฎหมายต่างประเทศที่อยู่ในข้อยกเว้นภาษีเงินได้ตามพระราชบัญญัติเงินได้ปิโตรเลียมก็คือได้รับการยกเว้นนะคะ 4. บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่อยู่ในประเทศที่มีอนุสัญญาว่าด้วยการเว้นการเก็บภาษีซ้อนกับประเทศไทยตามเงื่อนไขที่กำหนดในอนุสัญญา 5. มูลนิธิหรือสมาคมที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังประกาศกำหนดให้เป็นองค์การหรือสถานสาธารณกุศล ก็คือทั้งหมดนี้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีเงินได้นะคะ ต่อมาเราจะมาดูฐานภาษี ฐานภาษีในประเทศไทยแบ่งออกเป็น 4 ประเภท ก็คือ ฐานกำไรสุทธิ 2. ฐานรายรับก่อนหักรายจ่าย 3. ฐานเงินได้ที่จ่ายจากหรือในประเทศไทย 4. ฐานการจำหน่ายเงินกำไรออกจากประเทศไทย ทั้ง 4 ฐานนี้ฐานที่สำคัญและเป็นฐานที่มีมากที่สุดในประเทศไทยก็คือฐานกำไรสุทธิ ซึ่งบทนี้เราจะเน้นเกี่ยวกับฐานกำไรสุทธินะคะ วิธีการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ประเภทที่ 1 ก็คือเราจะเสียโดยการประเมินตนเอง ซึ่งผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้ก็จะทำการคำนวณ ว่าเรามีภาษีเงินได้ที่เราจะต้องชำระเท่าไหร่ก็คือ แล้วก็ยื่น และแสดงรายการก็คือภงด50 ตามระยะเวลาที่สรรพากรกำหนด 2. เสียภาษีโดยการหักณที่จ่าย ก็คือผู้ที่จ่ายเงินได้ให้กับเราเขาก็จะหักณที่จ่ายของเรา ซึ่งจะทำให้กิจการนั้นเสียภาษีน้อยลง ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเครดิตภาษีหรือการเสียภาษีล่วงหน้านั่นเอง 3. การเสียภาษีโดยการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พนักงาน ตัวนี้ก็คือบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วน นิติบุคคลหรือบุคคลที่มีนิติบุคคลที่มีหน้าที่เสียภาษีอาจจะได้รับการประเมิน แล้วในกรณีที่เจ้าหน้าที่มองว่าเราอาจจะประเมินตัวเองไม่ครบถ้วน ก็เจ้าหน้าที่ก็จะเข้ามาประเมินตรวจสอบ หลังจากประเมินตรวจสอบแล้ว ถ้าเราเสียภาษีน้อยไป หรือประเมินเงินได้ตัวเองน้อยไป เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราชำระเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะคะ เรามาดูอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล อัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเราจะเรียกว่าฐานคงที่ ซึ่งโดยทั่วไปก็คือถ้าเราจัดอยู่นะคะ ในประเภทว่าฐานกำไรสุทธิของบริษัทจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลทั่วไปเราจัดอยู่ในประเภทนี้นะคะ เราจะเสียฐานเดียว ไม่ว่ากำไรสุทธิเราเท่าไหร่ เราก็จะเสียในเรทอัตราร้อยละ 20 หรือ 20% นะคะ แต่ถ้าเราจัดให้อยู่ในประเภทกิจการ SME หรือเราถูกจัดให้อยู่ในกิจการ SME เงื่อนไขก็คือว่าต้องมีทุนจดทะเบียนและชำระแล้วณสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีไม่เกิน 5 ล้านบาท และมีรายได้ในรอบระยะเวลาบัญชีนั้นไม่เกิน 30 ล้านบาท เราจะเสียฐานตามนี้ ซึ่งอัตราภาษีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 1 ก็คือไม่เกิน 300,000 บาท ถ้ากำไรเราไม่เกิน 300,000 บาท เราได้รับการยกเว้นเลย แต่ถ้าเกิดกำไรเราเกิน 300,000 ก็คือ 300,000 กับ 1 บาท แต่ไม่เกิน 3 ล้านบาท เราจะเสียในอัตราร้อยละ 15 หรือ 15% นั่นเอง แต่ถ้าเกิด กำไรเราเกิน 3 ล้านบาทขึ้นไปก็คือ 3 ล้านกับ 1 บาทขึ้นไป เราจะเสียภาษีในอัตราร้อยละ 20 หรือ 20% นั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาเรามาดูผู้มีหน้าที่เสียภาษีจากฐานกำไรสุทธิอย่างที่ครูบอกเราว่าเราจะเรียนเน้นเรื่องฐานกำไรสุทธิ ต่อไปเราจะมาดูว่าใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีจากฐานกำไรสุทธิ ซึ่งเป็นฐานที่สำคัญและเราจะพูดลงรายละเอียดในบทนี้นะคะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 4 ประเภทใหญ่ๆ หรือทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ก็คือ 1. บริษัทหรือนิติห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทย ก็คือประกอบไปด้วย บริษัทจำกัด บริษัทมหาชนจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัด ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียน 2. บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศ ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้นิติบุคคลในประเทศไทยก็มีอะไรบ้าง ได้แก่ กระทำกิจการใดๆที่อื่นรวมทั้งในประเทศไทยก็คือมีสาขาในประเทศไทยด้วย 2. มิได้เข้ามากระทำกิจการใดๆในไทยโดยตรง แต่มีลูกจ้างหรือผู้กระทำการแทนหรือผู้มาเป็น ทำการติดต่อในการประกอบกิจการในไทย ก็คือได้รับเงินได้หรือผลกำไรในประเทศไทยนั่นเอง 3. กิจการซึ่งดำเนิน การเป็นทางการค้า หรือหากำไรโดยคน3กลุ่มนี้ก็คือรัฐบาลต่างประเทศ 2. องค์การของรัฐบาลต่างประเทศ และ นิติบุคคลอื่นที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายทางประเทศ และประเภทสุดท้ายก็คือกิจการร่วมค้านะคะ อ่ะ เราจะมาดูหัวข้อต่อไปคือรอบระยะเวลาบัญชี ซึ่งรอบระยะเวลาบัญชีปกติของกิจการในประเทศไทยก็คือ 12 เดือน ทุก 12 เดือนเราจะต้องมีการปิดบัญชี 1 ครั้ง และมีการยื่นภาษี 2 ครั้ง ก็คือภาษีครึ่งปีกับภาษีสิ้นปี โดยการยื่นโดยใช้ภงด51 และก็ภงด50 ซึ่งเราเรียนกันมาตั้งแต่ตอนภาษี 1 แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราจะจบในหัวข้อตรงนี้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราคอยจะมาพูดถึงเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ